วันนี้ก็เปลี่ยนเกมกันนิดหน่อยครับ เพราะวันนี้เรามาอยู่กับ Roblox Anime Vanguard ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ครับว่าผมเนี่ยมีเล่นเกม Roblox ด้วยใช่แล้วครับว่าตามตรงเลยผมติด Roblox งอมแงมเลย แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าผมเนี่ยดันเกาะกระแสไม่ทันสักเกม จนกระทั่ง Anime Vanguard เนี่ยครับได้ทำการเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยก็ขอมาก่อดังกันหน่อยละกันนะครับผมซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะลงคลิปบ่อยนิดนึงพอดีว่าต้องหาเงินเนี่ยครับทำการจ่ายหนี้ค่ารถเข้าพุ่ม <laughs> กูขำแห้งเลย ด้วยความที่ map เนี่ยครับเพิ่งเปิดตัวขึ้นมา วันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครที่น่าเล่นกันครับ โดยตัวละครพวกนี้เนี่ยผมจะยังไม่พูดถึงระดับ mythic หรือสูงกว่านั้นกัน เราจะไปพูดถึงในคลิปต่อๆไปกันครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงตัวละครที่น่าเล่น น่าปั่น น่ามาผ่านด่านดีสำหรับตัว Legend แล้วก็ epic กันครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นก็เอาลุยคำเตือนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยครับเป็นเพียงข้อเสนอแนะคำชี้แนะ และก็แนวทางของผม ผมได้ทำการนำมาจากประสบการณ์ตรงของผมที่ได้เล่นเกมนี้นี่เอง อีกทั้งยังนำข้อมูลของชาวต่างชาติเนี่ยครับมาแชร์แล้วก็มาปนๆกัน เอาเป็นว่าอย่ามาม่าต้มยำกุ้งใส่หมูสับนะจ๊ะ ตัวแรกครับผมขอแนะนำเป็นคอคโคได epic ครับ PK จากเรื่องวันพีซของเราเนี่ยครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ถึงแม้ว่าจะมี damage เบา แต่พี่แกเนี่ยครับเป็นตัว sup ที่ดีครับ โดยพี่แกเนี่ยมี passive ที่น่าสนใจมากครับ โดยพี่เคเนี่ยมีความสามารถในการ slow ศัตรูได้มากถึง 50% ซึ่งนานเป็นเวลา 3 วิ ซึ่งเรียกได้ว่าขี้โกงมากๆครับสำหรับนี้สามารถ slow ศัตรูได้แบบเนิ่นๆเลย แถมพี่เคของเราเนี่ยยังตีราวๆ3-4 วิอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยครับทำให้เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆในการนำมาเข้าติดทีมเลยครับ ส่วนการอัพหรือค่าใช้จ่ายเนี่ยครับเขาก็ได้จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ราวๆ550 ครับ เรียกได้ว่าถูกมาก ส่วนการอัพเนี่ยว่าตามตรงเลยก็คือไม่ต้องอัพครับ ปล่อยทิ้งไว้นั่นแหละ ด้วยความที่เลเวล1ของโคโคไดเนี่ยครับมันก็สามารถหนืดได้แล้ว ดังนั้นโคโคไดเนี่ยครับจะเป็น choice อีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยล่ะครับสปีดวากอนสำหรับ epic ตัวนี้จากโจโจ้คนนี้เรียกได้ว่าต้องมีติดทีมแน่ๆทุกทีม และต้องหามาแน่ๆใน patch นี้ เพราะมันเป็นตัวละครตัวเดียวที่สามารถทำการฟาร์มตังได้นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถทำการวางได้สูงสุดถึง 3 ตัว เป็นตัวที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่งครับ และควรมีติดทีมโดยเด็ดขาดฮะ โดยแต่ละตัวเนี่ยครับจะมีค่าอัพมากถึง 8,700 บาท แต่เรียกได้ว่าคุ้มค่าในการอัพแน่นอนครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวฟาร์มตังตัวเดียวที่เราก็ควรจะต้องทำการหามาตุนไว้ในทีมนั่นเองฮะ ผ่านมาแล้ว 2 ตัวเพื่อนๆมีกันยังเอ่ย ถ้ายังเราไปดูกันตัวที่ 3 กันเลยดีกว่าเผื่อเพื่อนๆจะมีแล้ว ก็ตัวที่3เนี่ยครับเรามาอยู่ที่เพน6วิถีจากเรื่องนารูโตะครับเพนตัวนี้เนี่ยครับเป็นตัวละครระดับ legendary ที่มีความสามารถที่ค่อนข้างโกง โดยเพนเนี่ยครับจะมีถึง2 passive skill เข้าด้วยกัน คือ1เนี่ยเมื่อเพนโจมตีจะทำการผลักศัตรูให้กระเด็นออกไป และ 2 คือ damage และ RNG จะเพิ่มขึ้นมากถึง 40% หลังจากที่ทำการผลักศัตรูออกไปแล้ว โดย cooldown ของ skill นี้เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 10 วินาทีครับ เพนจะมีราคาอยู่ที่แพงนิดหน่อยครับเอาเป็นว่าเราสามารถวางได้ตอนช่วงกลางเกมประมาณนี้นั่นเอง ซึ่งเราสามารถนำไป combo กับพี่เคได้ครับ อย่างการผลักมอนให้กระจุกรวมกัน จากนั้นให้พี่เคเนี่ย slow ครับ เรียกได้ว่าเป็น combo คอมจอยที่โคตรจะโกง ว่าตามตรง combo นี้เนี่ยพาผมผ่าน story Nightmare ยับยับเลยล่ะฮะ ซึ่งท้ายคลิปเนี่ยครับผมจะไปทำการแนะนำวิธีการจัดทีมอีกทีหนึ่ง โดยการจัดทีมเนี่ยครับจะเป็นการแนะนำส่วนตัวของผมเองแล้วกันนะครับ โอเค มาที่ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปเนี่ยครับเป็นตัวที่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ครับเรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้แตะเลย แต่ว่าผมเนี่ยไปดูของชาวต่างชาติมา ชาวต่างชาติเขาแนะนำมาเป็นตัวนี้ครับ อย่างคาคาชิ epic จากเรื่องนารูโตะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจใช้ได้เลยหลังจากที่ผมไปดูฝรั่งมา แต่ผมมองว่ามันยังไม่ถึงเกณฑ์ผ่านสำหรับผมนะ แต่ถ้าไม่มีตัวที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านี้เนี่ยครับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถนำเข้าทีมมาก็ไม่เสียหายเช่นเดียวกัน เพราะ passive ของคาคาชิคือในทุกๆ 8 วิเนี่ยคาคาชิจะได้รับพิเศษครับ โดย buff นี้เนี่ยจะทำให้คาคาชิเนี่ยสามารถโจมตีแรงขึ้นได้มากถึง 25%โดย buff พิเศษที่ทำให้โจมตีแรงขึ้น 25%เนี่ยครับจะสามารถอยู่ได้เป็นเวลา 8 วิครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยผมมองว่ายังไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่คาคาชิเนี่ยครับมีอีก skill หนึ่งนั่นก็คือในทุกๆ 8 วิคาคาชิจะได้รับพลังพิเศษให้โจมตีแรงขึ้น 25%เป็นเวลา 8 วิ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่าใน 8 วินั้นเนี่ยจะมีโอกาสในการ stun ศัตรูให้ศัตรูเนี่ยครับขาตายหรือเดินไม่ออกเลย เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยครับถือว่าเก่งใช้ได้เลย สามารถเอามา stun ศัตรูได้ แล้วก็สามารถนำมา combo กับเพน6วิถีได้เช่นเดียวกัน ตัวที่ผ่านๆมาที่ผมได้พูดไปเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นคอโคไดสปีดวากอนหรือเพน6วิถีรวมถึงคาคาชิเนี่ยครับทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราจะทำการนำมา support ทีมของเราครับแต่ว่าตัวนี้นี่พวกตัวพวกนี้เนี่ยยังไม่สามารถใช้เป็น damage ได้ ดังนั้นตัวสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือคิซารุครับเป็นตัวละครระดับ Legendary จากเรื่องวันพีซครับตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัว sup ครับแต่เป็นตัวต้นเกมที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเป็นต้นเกมที่สามารถแบกเราได้จะจัดเลยครับคิซารุเนี่ยครับจะมีราคาต่อตัวอยู่ที่ราวๆ750 แต่สามารถวางได้สูงสุดถึง 4 ตัวสำหรับลุงคนนี้เนี่ยสามารถแบกเราได้ถึงราวๆ story 2 ให้เราพอสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ไปสุ่มหา mythic ได้แล้วล่ะครับ passive ของลุงแกเนี่ยถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลย อย่าง Light Speed Step ที่จะสามารถต้านทานสถานะของบอสที่ทำใส่เราเป็นเวลา 10 วิได้ ยกตัวอย่างเช่นใน stage 3 จะมีบอสตัวหนึ่งที่สามารถ stun เราได้ คิซารุเนี่ยครับก็ยังมีความสามารถในการทนตีนไม่โดน stun นั่นเองครับโดยความที่คิซารุเนี่ยครับเป็นตัวละครระดับ legendary จึงได้ skill อีก skill หนึ่งมาซึ่งมีชื่อว่าปิกาปิกะโดยจะลด 25% SPA ทุกๆการโจมตี 5 ครั้ง และจะบวก 25 SPA ทุกๆการโจมตีครั้งใหม่ครั้งต่อไปนั่นเองฮะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยครับก็ยังไม่ใช่ข้อดีของคิซารุเท่าไหร่เนี่ยครับผมมองว่าข้อที่ดีที่สุดของคิซารุเลยก็คือคิซารุเนี่ยครับเป็นตัวต้นเกมที่สามารถโจมตีทีๆได้ ไม่ใช่การโจมตีแบบตุ้มเดียวจบครับ และนั่นก็คือเหตุผลที่ว่า ผมเนี่ยเลือกคิซารุเข้ามาในทีมของผมนั่นเอง มันจะมีหลาย ๆ wave หลาย ๆ ด่านที่บอลแต่ละตัวเนี่ยครับจะมีโล่ขึ้นมาครับ โล่แต่ละโล่เนี่ยครับจะสามารถการโจมตีนับครั้งเป็นฮิตนั่นเอง ซึ่งคิซารุเนี่ยครับมีการโจมตีที่หลากหลายฮิตมาก ๆ จึงทำให้สามารถทำลายโล่ของศัตรูได้อย่างง่ายดายครับ แต่ถ้าเราเอาไป combo ตัว damage ที่สามารถโจมตีแบบตุ้มเดียวตายได้เนี่ย ก็จะทำการแบ่งเบาภาระตัวละครหลักของเราได้เลยล่ะครับ แล้วมาพูดถึงในส่วนของการจัดทีมกันบ้างดีกว่าครับด้วยความที่ว่าทีมของผมเนี่ยครับมีตัวหลัก mythic อย่างโอบิโตะที่เป็นตัว damage จะจัดมาแล้ว ผมก็จะทำการใส่โอบิโตะเป็นตัวแรกครับ ดังนั้นตัวต่อไปเนี่ยครับจะเป็นตัวฟาร์มตังอย่างสปีดวากอน จากนั้นก็ตามด้วยคอโคไดที่เป็นตัวหนืด จากนั้นก็ตามด้วยคิซารุที่จะเป็นตัวทำลายคิวของฝั่งตรงข้ามครับ ด้วยความที่ว่าผมเพิ่งเวล10กว่านะจึงทำให้ผมเนี่ยสามารถใช้ได้เพียงแค่4ตัวเท่านั้นเอง และถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยครับยังไม่มีตัวละคร mythic เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถใส่เป็นคิซารุเป็นตัว damage หลัก ตัวฟาร์มตังอย่างสปีดวากอน ตัวผลักกระเด็นอย่างเพนหกวิถี หรือว่าสโมเกอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ หรือว่าคอโคไดที่เป็นตัวหนืดได้ครับ เอาไว้ combo คอมจอยค่อยๆสกิดมันกันไป หรือถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยครับอยากจะหลุด meta กันสักหน่อยหนึ่ง เพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นโกคูแบ็กที่เป็นตัว damage หลักได้เช่นเดียวกันนะฮะ หลักๆเลยก็ประมาณนี้สำหรับการ combo ครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้การ combo ของแต่ละตัวได้ครับเพื่อที่จะให้ช่วยกันในการทำการฟาร์มให้ได้ง่ายที่สุด และเพื่อนๆก็อย่าลืมไป reroll stat ของตัวละครแต่ละตัว ให้เป็น stat ที่มีระดับสูงขึ้นด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมไป reroll พวกพลังแฝง เพื่อหาพลังแฝงดีๆ perk ดีๆกันด้วยนะฮะ หลักๆเลยเนี่ยครับก็มีประมาณนี้ครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยคือตัวละครที่น่าสนใจสำหรับ tier ต่ำๆเผื่อคนที่สุ่มหา mythic ไม่ได้แบบผมยังไงก็แล้วแต่ครับ ตัวละครแต่ละตัวที่ผ่านมาเนี่ยครับผ่านการวิจัยมาหมดแล้วจากหลายๆคนเนี่ยบอกได้เลยครับว่ามีการ confirm จากหลายๆข้อมูลรวมถึงผมเอง ถ้ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงเนี่ยครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ ไอเราก็ยังใหม่เกมนี้อยู่นะ ยังไงก็ไว้เจอกันอีกทีตอนที่ผมเก่งขึ้นแล้วกันนะ ไม่นานหรอกครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปมันก็ไม่นานนานเช่นเดียวกันนะ ไอเราเดี๋ยวจะลงคลิปบ่อยโอ้โหเจอกันครับ see you อ๋อลืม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 ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยครับ ชอบที่จะเล่น Minecraft โปเกมอน ผมขอแนะนำ Minecraft Pixel Station เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนที่โคตรจะแจ่มอะนะเซิร์ฟเวอร์ของผมเองด้วยอะ